และแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวซีรีส์เรื่อง Snowdrop ที่แสดงโดยจีซูและก็จองแฮอิน ด้วยบทสัมภาษณ์จะคัดมาเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะคะ ผู้กำกับบอกว่าในขณะที่เขียนตัวละครเรื่องนี้ พวกเขาไม่รู้ว่ายองโรคือคนแบบไหน และเมื่อผู้กำกับเห็นจีซูครั้งแรกเขารู้ทันทีและคิดว่าจีซูคือคนคนนั้น ซึ่งก็คือยองโรนั่นเอง และที่พีคกว่านั้นคือในงานแถลงข่าวนะคะทำให้เราได้รู้ความลับอย่างหนึ่งนะคะ ว่าผู้กำกับให้จีซูบอกกับทางค่าย YG ว่าจะรับแสดงเรื่องนี้ทำให้แฟนๆได้รู้แบบนี้นะคะ ต่างพากันบอกว่าใครคือประธานบริษัทนะคะ ส่วนเคมีระหว่างจองเฮอินกับจีซูในงานแถลงข่าวนั้นบอกเลยว่าเข้ากันมากๆนะคะ และก็ดูเหมาะสมกันมากๆด้วย และสำหรับซีรีส์เรื่อง Snowdrop นะคะ จะออกอากาศตอนแรกก็คือวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะคะ และก่อนหน้านี้นะคะที่ลิซ่าได้อันดับที่ 17 สุภาพสตรีที่ได้รับการชื่นชมสูงสุดของปี 2021 นะคะ ซึ่งอันดับที่ 1 ก็คือมิเชลโอบามา อันดับที่2 แองเจลิน่าโจลีอันดับที่3 ควีนอลิซาเบธที่ 2 ของอังกฤษนะคะ ล่าสุดสื่อของเกาหลีก็ลงข่าวนี้ของลิซ่าเหมือนกันนะคะ และในข่าวยังบอกอีกว่าในปี 2021 นี้ลิซ่าประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นในด้านต่างๆ อีกด้วย และนี่นะคะก็คือข่าวของวง blackpink และก็ข่าวของลิซ่านำมาอัปเดตให้ได้รู้กันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ